สวัสดีค่ะเมเปิ้ลนะคะ วันนี้มีคิวถ่ายงานค่ะ ที่เขาใหญ่แล้วก็หลายชุดมากๆ แดดต้องเปรี้ยงแน่ๆ และนี่ก็คือกันแดดที่เมเปิ้ลเลือกใช้นะคะ เป็นแบรนด์จาก Coconut Garden Organic Rose Water SPF 50 บวก PA บวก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 นะคะ เป็นกันแดดแบบออร์แกนิกนั่นเองทุกคนก็คือไม่ทำร้ายผิว ตัวนี้เนี่ย paraben free แอลกอฮอล์ฟรี ไม่มีน้ำหอมด้วยนะคะทุกคน คือชอบมากเพราะว่าเขาให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าที่ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่มันเยอะไม่เป็นคราบในระหว่างวันนะคะ กันแดด Coconut Garden ตัวนี้นะคะออร์แกนิกสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่กล่องด้วยอยู่ที่หลอดด้วยค่ะเมเปิ้ลทามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเมเปิ้ลจะไปแต่งหน้าละ ไปแต่งหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปออกกองกันนะคะ โอ้โห พอลงจากรถมาทุกคนเท่านั้นแหละรู้เรื่องเลย แดดตอนเที่ยงที่เขาใหญ่แรงไม่แพ้ใคร แต่ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือครีมกันแดดจาก Coconut Garden นะคะทุกคนเป็นครีมกันแดดกุหลาบออร์แกนิคค่ะที่เมเปิ้ลต้องพกมาเพราะว่าเราต้องทำงานกลางแจ้งเนาะตรงนี้เขาสามารถทาทับเครื่องสำอางได้นะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวมันเยิ้มเป็นแบรนด์คนไทยที่เมเปิ้ลเนี่ยรู้สึกว่าต้องการอยากจะสนับสนุนนะคะ ที่สำคัญเลยเหมือนกับเราแบบว่าได้มีส่วนช่วยในเรื่องของการรักโลกนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้แดดแรงมากคิดดู อนาคตอีก 10 ปีลูกหลานเราจะอยู่กันยังไงโลกร้อนขึ้นทุกวันนะคะ กล่องของเขาก็เลยดีไซน์มาเป็นกล่องคราฟแบบนี้ ช่วยลดปัญหาเรื่องโลกร้อนค่ะ เวลาที่เมเปิ้ลไปเที่ยวทะเลนะเมเปิ้ลเป็นคนชอบดำน้ำดูปะการังใช่ไหมครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีส่วนช่วยนะคะ ดูแลปะการัง ไม่ทำร้ายปะการังด้วยค่ะ เสร็จงานที่เขาใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ขับรถกลับมาถึงกรุงเทพแล้วไม่ได้ล้างหน้าใหม่นะหน้ายังเด้งอยู่ ไม่มันเยิ้มด้วยนะคะ ทุกคนใครสนใจค่ะ เข้าไปช้อปปิ้งได้ที่ Facebook Page Coconut Garden นะคะ หรือจะ add ไลน์ไปก็ได้ @coconutgarden คลิปนี้เมเปิ้ลไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ